คนที่มีอำนาจรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่คุณควรกลับมามองที่ประชาชนทุกคนว่าเขาต้องการอะไรมันควรจะต้องเป็นพื้นฐานชีวิตของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันยิ่งคุณใช้อำนาจของคุณในการกดขี่คนอื่นมากเท่าไหร่ความน่าเคารพในตัวคุณ มันก็น้อยลงเท่านั้น ผมรู้สึกว่าผมสูญเสียเวลาที่เราจะได้เล่นได้ใช้ชีวิตในแบบที่เด็กคนหนึ่งควรจะได้เล่นในช่วงวัยนั้นมันกลายไปว่าตลอดเวลาที่เราอยู่ในระบบการศึกษาเราต้องมานั่งกังวลว่า กูจะไปเรียนต่อที่ไหนวะกูจะสอบผ่านไหมกูจะติดมหาลัยได้ไหมกูจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้หรือเปล่าเด็กบางคนรู้ตัวว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาอยากจะเป็นอะไรอยากจะไปทำอะไรตรงไหนแต่ว่าระบบการศึกษาไม่เคยกลับมาถามเขาว่าคุณอยากมีส่วนร่วมในการออกแบบการศึกษาด้วยไหมการที่เด็กออกมาเรียกร้องออกมาแบบพูดถึงประเด็นนี้มากๆมันกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ยิ่งปิดประตูยิ่งมีอีโก้บางอย่างว่าฉันโตกว่าเธอฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาปฏิบัติกันมาแบบนี้ก็ทำตามไปสิแต่ในไอ้ประโยคเหล่านี้ที่มันพูดกันมาเขาไม่เคยย้อนกลับมาว่าประโยคเหล่านี้มันทำลายใครหรือบ้างมันทำให้เด็กคนนึงเนี่ยมันหมดไฟมันหมดความหวังมันหมดสิทธิ์ที่จะฝันหรือเปล่า ผมว่ามันแทบจะทุกที่เลยอะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถาบันครอบครัวหรือแม้กระทั่งที่ทำงานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแฝงตัวอยู่ในทุกๆที่อะไรเงี้ยครับซึ่งสิ่งนี้มันเหมือนยิ่งเราโตขึ้นเราได้สัมผัสมันในหลายๆที่อะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันควรต้องเปลี่ยนแบบมากๆอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสิ่งที่มันกดทับให้คนรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตลอดเวลาสิ่งหนึ่งที่มันต้องคิดคือเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับเราพูดเราก็มีเสียงแล้วอะเพราะฉะนั้นเสียงมันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะแค่ถูกระบบถูกอำนาจกดขี่ให้เรารู้สึกว่ากูไร้เสียงกูไม่มีเสียงอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนมันมีเสียงเท่ากันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอ่ะเขาก็จะออกไปเรียกร้องสิทธิ์ของเขาใช้เสียงของเขาผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณมีเสียงหรือเปล่าก็ดูตัวอย่างของคนอื่นๆอีกมากมายที่เขาออกไปใช้เสียงตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้มันก็รวมอยู่กับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฟุตบาทระบบขนส่งสาธารณะที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกทำให้เข้าถึงคนทุกคนจริงๆทั้งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานในชีวิตของคนทุกคนณวันนี้การเดินทางในกรุงเทพมันคือรถยนต์ส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว แต่ว่าขนส่งสาธารณะอื่นๆรถไฟฟ้ารถเมล์มันไม่ได้ถูกทำให้มันเข้าถึงทุกคนจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายมันก็แพงเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยนะครับมันคือการเดินทางที่มันหลายต่อแล้วเรารู้สึกว่า มันเหนื่อยมาก กลับไปถึงเราก็หมดแรงที่จะทำการบ้าน ที่จะอ่านหนังสือ ที่จะพักผ่อน ฟังเพลง บางทีมันหมดอารมณ์จริงๆนะครับ ในการที่แบบเหนื่อยทั้งวัน ถ้าฝนตกเมื่อไหร่รถติด โอ้โห เราไม่ต้องพูดถึงเลยว่าชีวิตจะเป็นยังไง มันเลยเป็นความอึดอัดอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคนที่มีอำนาจรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่ คุณควรกลับมามองที่ประชาชนทุกคนว่าเขาต้องการอะไร อะไรคือรัฐสวัสดิการที่คุณควรจะให้ อะไรคือพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเขา มันควรจะต้องเป็นพื้นฐานชีวิตของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สิ่งแวดล้อมในประเทศเราตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เฉพาะกลุ่มมากๆ มันไม่ได้ถูกทำให้อยู่ในชีวิตของคนทุกคน คนที่ออกจะมา take action มันต้องยอมรับว่ามันต้องเป็นคนที่มีต้นทุนในชีวิต เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่เขาหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ย เขาจะเอาเวลาที่ไหนมาคิดถึงสิ่งนี้ ณ วันนี้ผมรู้สึกว่าชาวบ้านหลายๆคนก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าฝุ่น PM 2.5 เป็นปัญหา เขายังไม่ได้รับรู้ข้อมูลตรงนั้น หรือว่าถึงเขารู้ บางทีเขาก็ไม่รู้เขาต้องทำยังไงในการที่จะเรียกร้องว่าควรจะต้องมีมาตรการในการจัดการ ควรจะต้องมีกฎหมายในการรับรองเรื่องของอากาศที่ดี คนที่มีความรู้ควรที่จะได้มีโอกาสไปนั่งในสภา และเป็นคนที่ทำงานตรงนั้นและแก้ปัญหาตรงนั้น โดยที่ไม่ต้องเกิดจากภาคประชาชนบางส่วนเรียกร้องด้วยซ้ำ สิ่งที่สุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าระบบความยุติธรรม ระบบความโปร่งใสในการที่เราจะเชื่อในตัวบทกฎหมายสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่โปร่งใสถ้าเราไปดูต้นตอของปัญหาจริงๆ มันเป็นการเลือกตั้งที่มันไม่ถูกต้อง มันไม่ได้แฟร์จริงๆ สุดท้ายแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้มันมาจากการที่คุณมีเสียงที่คุณเลือกด้วยพรรคพวกคุณเอง โดยที่ไม่ได้มาจากประชาชนจริงๆ รวมไปถึงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็ไม่ได้มาจากประชาชนจริงๆ เพราะคุณแต่งตั้งสสรกันเองพวกคุณเลือกกันเองทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะให้ยอมรับว่าชัยชนะที่มันไม่ได้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มมันก็ยอมรับไม่ได้ อยู่ร่วมกับความอึดอัดเหล่านี้ยังไงอะครับ สิ่งที่ทำได้คือเราก็ต้องช่วยกันตรวจสอบในสิ่งที่มันผิดปกติ สิ่งที่มันไม่ make sense แล้วเราก็ต้องกล้าที่จะพูดถึงมันมั้งครับ ทำไมเวลาเราเห็นสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันแย่ คุณไม่คิดที่อยากจะพัฒนามันหรอ คุณไม่อยากคิดที่จะเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้นหรอ คุณอยากจะอยู่แบบนี้ต่อไปหรอ ในเมื่อเราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ ทำไมเราไม่ทำ